เสียน้ำตาลชุดสีน้ำตาลนะพี่ มาดูมาเจอทุกคนแล้วก็มาชี้ผมดูทีนะ คือใครมาดู เอาทุกคน สมิงแก่เหรอไม่ใช่สมิงแก่ดิ มาดูใจเย็นมาดูใจเย็น ไม่รู้เป็นคนแบบมาถือศีลหรือเปล่า ใครวะ ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยข้างหลังก่อนมึง กูกลัว สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ และเย็นวันนี้ผมก็เข้ามาหาคนป่าทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เจอใครนะ อยู่คนเดียวแล้วก็เจอกองไฟหนึ่งกองที่จุดทิ้งไว้แต่ไม่เจอคนป่าไม่เจอใครอยู่ที่นี่สักคนเลย ผมไม่สงสัยว่าคนป่าจุดไฟไว้แต่ว่าไปไหนกันไปล่าสัตว์หรือว่าไปไหนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ แล้วก็ ผมตั้งใจจะมาดูอาการของลาซูหรือว่าลูกคนป่าทุกคน มาดูว่าน้องเป็นไงบ้างแล้วก็เสื่อผืนนี้ทุกคนผมเพิ่งจะปูเมื่อกี้นะตอนแรกไม่มีเป็นเสื่อที่ผมพกมาเองทุกคน นี่ ไม่รู้ว่าคนป่าไปไหนกันทุกคนแล้วก็ตอนนี้ฝนก็ตกพรำๆนะนี่ก็สี่โมงกว่าที่วันนี้ผมเข้ามาเย็นหน่อยเพราะว่าอยากเข้ามาดูอาการลาซู ก็มาดูพ่อเขาลาอา บาลูเป็นไงบ้างสบายกันดีไหมหรือว่าน้องลาซูมีอาการผิดปกติอะไรอีกหรือเปล่าผมอยากรู้ทุกคนอยากมาอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี หลายคนที่รอติดตามอ่ะได้ดูได้ชมไปพร้อมกันแล้วก็ได้รู้ถึงความอ่าเป็นอยู่ของคนป่าที่อยู่ในถ้ำแล้วก็เป็นกระต๊อบที่ผมสร้างให้เขาอ่ะ มันดีแค่ไหนอยากให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูไปพร้อมกันทุกคนนะโอเค ช่วงรอผมก็จะนั่งรอคนป่านี้ไปก่อนทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าทำอะไรทุกคนนะขอนั่งรอ บาลูกับลาซูที่นี่แหละทุกคนนะเลยผมเริ่มเรียกชื่อเขาคล่องมากขึ้นแล้วเพราะว่าเริ่มแบบเรียกบ่อยๆคุ้นชินปากคุ้นเคยปากทุกคนนะพ่อชื่อบาลูลูกชื่อซาอาอะไรนะ ลาซูทุกคนแต่ยังไม่รู้จักชื่อเมียเขาทุกคนว่าชื่ออะไรก็ค่อยถามเขาอีกทีทุกคน โอเคช่วงรอขอนั่งรอผิงไฟไปก่อนทุกคนเพราะวันนี้อากาศดีมากเลยพี่ นี่ดู ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าหรือว่าเขาลืมดับไฟหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจพี่ เพราะผมก็นั่งมาเกือบยี่สิบนาทีได้แล้ว ดูเวลาไว้นะ ยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะกลับมาเลยพี่ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนของเขาทุกคน แต่ถ้าถ้าห้าประมาณสักห้าโมงครึ่งถ้าไม่กลับมาผมก็ต้องกลับบ้านนะผมไม่อยากกลับเย็นมากกว่านี้ ถึงมันชะนีเลยอะ กองไฟอุ่นมากพี่บอกเลย แล้วเขา ถ้าผมกลับไปแล้วเขาไม่มาผมก็เอาน้ำมาดับไฟนะเพื่อความปลอดภัยพี่ผมไม่อยากให้ไฟลามไหม้ตัวกระต๊อบนะ ตอนแรกกองไฟอยู่ข้างหน้านี้พี่แต่ว่าเขาขยับมาข้างในเพราะว่าตรงนั้นมันมันไม่ร่มไงมันเปียกฝน เขาเลยขยับมาที่ร่มแทนพี่ตรงนี้นะ ไม่มียุงเลยอะอุ่นมากตอนนี้ แปรงฟันก็อยู่แก้วน้ำก็อยู่ เขาก็รักษาของดีมากเลยพี่บอกเลย ลองเรียกดูแม่เพื่อเขาอยู่ละแวกนี้ทุกคน มาโล มาโล ลาโซ อยู่ไหม มาโลลาโซผมมาเที่ยวหา ทุกคนครับ นี่ก็ ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว รวมๆกับรอบแรกก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคนนะก็ยังไม่มีวี่แววกันโต้โต้ตอบอ่ะทุกคน ให้พี่นี่ผมมีแผนนะพี่พี่ จะต่อเติมให้เขาทุกคน จะเอาไม้แบบนี้ทุกคนจะมาไม้เป็นสามท่อนแบบเนี้ยไปขวางข้างหลัง ขวางเพิ่มเดี๋ยวพาเล็กกับต้นไม้มาผมด้วย เพราะคิดว่า ถ้ามีผนังสองฝั่งก็ดีทุกคนนะเพื่อให้เขานั่งพิงได้หรือว่าเราลูกเขามาไว้ไว้จับไว้อะไรได้ทุกคนนะดีกว่าตรงนี้มีฝั่งเดียวใช่ไหมที่เป็นไม้สามท่อนเนี่ย อืมตอนไฟเข้าตา ผมขอกล้องไปใกล้ดีกว่า อ่ะ นี่พี่จะปะ ที่เห็นไม้เงี้ยผมมาต่อเติมฝั่งข้างหลังนี้ ให้ครบเหมือนกันเลยพี่เป็นสามท่อนเหมือนกันเผื่อนั่งพิงได้หรือว่าใช้การจับ แขวนของวางของได้พี่เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ข้างหลังนี้ด้วย ก็จะประมาณนี้ แสบตาพี่ ทำไมเขาไม่มีวี่แววโต้ตอบกลับมาเลย มาลูลาซู อยู่แถวนี้ไหมผมมาเที่ยวหา ฝนก็ตกพรำๆหน่อยๆทุกคน สี่โมงกว่าละถ้าห้าโมงกว่าไม่มาผมก็กลับนะพี่ผมก็ไม่อยากอยู่นานนะอันตรายเหมือนกัน บอกเลยว่ามาคนเดียวอย่าเสี่ยงอยู่นานเกินไป บาลูลาซู ขอนั่งอีกไม่เกินยี่สิบนาทีผมกลับแล้วพี่ ไม่รู้ว่าเขาจะ กลับมาอีกหรือเปล่า หรือว่ากลับกลับถ้ำไปแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เติมฟืนหน่อยพี่ขอเติมฟืนหน่อย สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันดับก่อน โอเคเริ่มละ ไม่มียุงสักนิดเลยทุกคนบอกเลย ยุงหายเงียบเลย เฮ้ยพี่พี่มารูมามารูมารูไปไหนมาไปหาฟืนเหรอ ไปหาฟืนมามารูไปไหนมา ฮะ โอ้โหรอตั้งนานคิดว่าไม่กลับมาแล้ว มาไปหาฟืนมาแล้วลาซูลาซูมาเปล่า อ๋อลาซูไม่มาลาซูอยู่ถ้ำเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ผมเจอรองเท้าไหมผมเอารองเท้ามาให้เขาใส่ทุกคนผ้าใบนะอะไร ใครอะไร อะไรใครพระเหรอ พระเหรอใคร นั่งสมาธิ ใครไม่รู้ ไปดูใครวะผมขอเอาของแป๊บนึงทุกคนขับปลอดภัยพี่ ลาซู มารูเจอใครไม่รู้ทุกคนให้ผมไปดูลาซูไม่ได้มานะพี่นะ ลาซูอยู่ถ้ำคือใครมารู ถ้าตามไปเหรอ ตามไปอีก อะไรวะ ใครวะเจอใครวะทุกคนมันเขาจะบอกเขาเจอใครทุกคนนั่งสมาธิอยู่ ที่ไหนบาลูไกลเปล่า เจอใครวะพี่ อ๋อนั่งสมาธิอยู่เหรอ นั่งอยู่เหรอ เป็นคนเหรอเป็นคนใช่เปล่า อะไรวะเจอใครวะนี่ ไอ้กูตื่นเต้นซะแล้วทีนี้ บาลูเอ้ย บาลู อย่าไปไกลเกินนะจะมืด ไหน โอ้เจอใครนั่งสมาธิ เป็นนี่เปล่าลุงเลี้ยงผีเปล่ามานั่งสมาธิแบบนี้หรือเปล่ามามาเที่ยวป่า เขาไม่เคยเจอมาก่อนเขาจะไม่รู้ก็ได้หรือว่าเป็น ท่านฤาษีหรือเปล่าทุกคน ที่ผมสันนิษฐานในใจก่อนนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไหนมารู้ข้างไหน ไหนไหน รู้ไปไกลเปล่า ไหนเขาดูเบาๆพี่ อะไรนะ ไหนมาดูไปไกลไหม มาดูข้างล่างเลยพี่มาดูข้างล่างนะพี่พี่นะ ดูไปไกลนะมาดู มาดูบอกอะไรอะไร ลงล่างเหรอลงไปข้างล่างเหรอ โอเคทุกคนผมขอตั้งหลักแล้วก็ขอ ตามมาดูไปก่อนทุกคนนะแล้วก็ถ้าเจอไม่เจอผมค่อยถ่ายให้พี่ดู เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่ง จะดูกันว่าคืออะไรนะที่มาดูเจอทุกคนไป ไหนอยู่ไหน อะไรไหน เฮ้ยทุกคนทุกคน เฮ้ยทุกคน มาดูมาดู ใครวะ ใครวะทุกคนใครวะ ชุดสีน้ำตาลชุดสีน้ำตาลนะพี่ มาดูมาเจอแล้วก็มาชี้ผมดูทีนะ คือใครมาดู ใคร มาดู ใช่คนไหม
มารู้ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จักทุกคนไม่ใช่ฤาษี ไม่ใช่ฤาษีไม่ใช่คนเลี้ยงผีนะทุกคน เป็นใครไม่รู้ทุกคน อืมมารู้มารู้ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยใครวะเฮ้ย
ไป ไป
เป็นใครครับ
ไป ไประวังไป
เป็นใครครับ
ไม่รู้กลัว
มารู้ไม่ต้องกลัว มีมีดอาคมอยู่ ใครวะทุกคนที่อยากรู้มากเลย หันมามองเราปุ๊บ แล้วก็เดินออกไปทุกคน เฮ้ยใครอะ มารู้ใครมารู้
โอ้ ไม่ต้องเพิ่งเจอ
เฮ้ย เป็นใครอะมาได้ไงวะเฮ้ย คนแต่งตัวเหมือนพวก เหมือนพวกแบบ ยังไงอะ ถือศีลเหรอใช่พวกถือศีลปะ
น่ากลัว
ใครอะ หัวขาวทุกคน สมิงแก่เหรอไม่ใช่สมิงแก่ดิ
เฮ้ย
มารู้ใจเย็นมารู้ใจเย็น
เฮ้ย
ไม่รู้เป็นคนแบบมาถือศีลหรือเปล่า
ไป ไป ไป
ใครวะ
โอ้โห
ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยข้างหลังก่อนไป สวัสดีครับเป็นใครครับ ถ้าเป็นคนนะช่วยโต้ตอบหน่อย เสียงเสียงแก่มากพี่เสียงแก่มาก เป็นใครครับช่วยช่วยตอบหน่อยเป็นใครครับมาได้ไงครับ อะไรวะ ขนผมลุกเลยพี่ ขนลุกอยู่นะพี่พี่นะ คำพูดเขาดูดูหลอนมากพี่ มาได้ไงอะ มาทำไมที่นี่ครับ อะไรวะ คุณคุณลุงเป็นใครคุณลุง มาลู มาลู เจอเจอนานยังมาลูเจอนานยัง มาลูเจอนานยังมาลู คุณลุง แล้วคุณลุงมาทำอะไรที่เนี่ย ถ้าเป็นคนปกติคุยกับผมดีๆดิ แกไปข้างล่างพี่ ถ้าลงไปข้างล่างจะไปทางกระต๊อบไหมผมไม่อยากให้แกไปนะต้องขัดขวางบาลูไล่ออกไปไล่ไล่ให้เขาไปทางนู้น ไล่ไปอย่าให้เขาไปทางนู้น อย่าอย่าเขาไปที่กระต๊อบนะต้องไล่ออกไปต้องไล่ออกไปบาลู เฮ้ย ต้องให้ไปทางอื่นทุกคนไม่ให้ไปอย่างเงี้ยบอกเลย เขาจะเอากระต๊อบไปที่ทำอะไรที่แบบไม่ดีหรือเปล่าทุกคนเฮ้ย เราใช้โอกาสนี้ไปใช้กระต๊อบ ทำมั่วซั่วทุกคนไปทำของใส่อย่างเงี้ย เฮ้ย หยุด เฮ้ยบอกให้หยุดไง เฮ้ย ไม่หยุดหรอเฮ้ยไม่หยุดเดินเลยพี่มันเดินไวมาก เฮ้ยหยุด มาดูมาดู ที่ไหนวะเฮ้ย ใครวะ เฮ้ยบอกหยุดเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ลุงหยุด ใครวะ ไม่หยุดจริงๆเดินอย่างเดียวทุกคนไม่สนใจเลย เดินเรื่อยๆเลยพี่ เฮ้ยหยุดไง มาดู มันจะไปที่กระต๊อบบอกมาดู มาดูจะไปที่บ้านกันมารู้เปล่า ลุงบอกหยุดไง ลุง เฮ้ย เฮ้ยลุงบอกหยุดไงลุง เฮ้ยมาไงวะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยหยุด
ระวังระวัง
บอกมึงหยุดไง เฮ้ย หยุด เออ เฮ้ยมันไม่อยู่คนไปไวมากเลยพี่ มาดู ทำฟังกู เฮ้ยหยุด มาดู โอ้ย โอ้ยมาดูอะไรไปข้างบนมาดู ปอมามา โอ้ยเฮ้ยหยุด โอ้ย หยุดเฮ้ยมาดูตีมันตีมัน มันเป็นใครวะ เฮ้ย บอกมึงหยุดไง บอกมึงหยุด ไปเลยไปที่ไหนไป ไปดูไปดูไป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 มึงไป มึงใครวะ ไปดูมันมาไงวะไปดู
ไม่รู้ไม่รู้
ไปไปดูถือดิ ถือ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 ก่อนถือก่อน มันสู้มันสู้ เฮ้ยมึงไปเลย มึงไป ยิงมันยิงมันรู้ผมยิงแล้วผมยิงมัน มา เฮ้ย โอ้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  โอ้ มึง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  เออ โอ้โอ้โอ้ทำอะไรวะเฮ้ย
โอ้อะอะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ไหนวะ
โอ้
ไหนวะ
โอ้
มารู้ระวังนะ
โอ้
ผมมึงไป
โอ้
เออ
โอ้ โอ้ โอ้
เออ
โอ้
รู้ มันนิ่งยัง ตรงจุดประทัด ไล่มัน ไล่มันเข็ด
เออ เออ
มึงมึงดูระวังดูระวังนะส่องไปทางมันส่องไปทางมันมาดู
เออ
ดูกล้องด้วยดูดูเป็นเปล่า
โอ้โห
มาดูระวังมาดูระวัง
ฮะฮะโอ้โอ้โอ้ ว้า ฮะฮะ
เดี๋ยวผมให้เขาถือกล้องก่อนนะผมถือประทัดก่อนทุกคน มึง มึง กูกลัว ไป ไป ไปไหม ไปไหมอย่างนี้ไหมมึงไม่ไปใช่ไหม
ฮะฮะ
เฮ้ย ไป ไปไหม ไปดูไม่กลัวไม่กลัวไล่มันไล่มันไล่มัน ไปไหมไปไหม ไปยัง
ฮะ
ไปไหม ไป ไปยังไปยังไปยังไปดู
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
ไปยัง
ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอแล้ว
ไปวะ
ไม่เจอแล้ว
เฮ้ย ไปไหนวะ
หายไปแล้ว หายตัว
ไม่รู้มันหายตัวเมื่อกี้
หายตัวได้
จากที่ผมจุดเสร็จผมก็หลับตาแล้วก็กลัวไอ้พวกเศษกระเด็นใส่นะทุกคน มารู้มันหายไปไหนไม่รู้
หายตัวได้
ควันขโมงเลยผมจุดใส่ จุดไปสามนัดเลยพี่นะลั่นป่านะพี่
หายตัวได้
รู้ไปไหนวะไม่รู้
ไม่เจอ
มันเป็นใครไม่รู้มันเป็นใครวะ
ไม่รู้ ไม่รู้
มันโผล่ได้ไงไม่รู้เจอได้ไงอะ
หา หาอาหารหา ฟืน
หาฟืน รู้หาฟืนมาเจอมันเหรอ
น่ากลัว
เป็นใครที่โผล่มาเฉยพี่งงมาก มันมาได้ไงผมงงมากทุกคน มันหายไปเร็วมากบอกเลย ผมจุดไปสามนัดเมื่อกี้พี่ร้านร้านป่านะผมรู้ว่ามันเสียงมันเสียงปืนมาก
ก็ตาม
ไปกระต๊อบเหรอ ไปไปทุกคนขอไปที่กระต๊อบไปทุกคนนะไป ปาลู เมื่อกี้เฮ้ยปาลูเมื่อกี้รู้ว่าเป็นใคร
อะไรไม่รู้
เพิ่งเจอครั้งแรกใช่ป่ะ
ไป
ทุกคน
บาลูกลัวบาลูกลัว
ปาลูแบบตกใจพอเจอปุ๊บตกใจคือชุดเขาเสียมตาแล้วก็ผมขาวทุกคนนะก็มีสร้อยประคำ
บาลูกลัวบาลูตกใจ
ค่อนข้างดูดูดูหลายนะกลัวทุกคนแล้วเสียงเขาดุมากเลยพี่ ปาซูไม่ปาลูหลังมา อย่ามาคนเดียวนะ พาลูกชายมาด้วยแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ฮู้ฮู้ อย่าเข้าไปหามัน โอเคไหม อย่าเข้าไปหามัน เดี๋ยวใหญ่ใหญ่เล็กต้นไม้มาเอง โอเคป่ะเราจัดการมันเอง ไม่รู้ว่ามาดีมาร้ายทุกคนไม่รู้ว่ามันจะมายังไงทุกคนเพราะว่ามันดูน่ากลัวมากใส่ชุดสีน้ำตาล เหมือนพวกหมอผีสักอย่างทุกคนผมบอกไม่ถูกนะหรือว่าจะเป็นผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นที่คุณลุงเลี้ยงผีบอกเปล่าที่มันกำลังข้ามมา เข้ามาทำของเข้ามาหาดวงวิญญาณต่างๆที่อยู่ละแวกนี้ทุกคนนะ ผมไม่รู้นะคนผมสันนิษฐานในใจก่อนผมกลับไปคุยกับลุงคุณลุงเลี้ยงผี แล้วถามคุณลุงเลี้ยงผีว่าใช่ชุดสีนี้ไหมผมอย่างนี้ไหม ซึ่งตอนนี้ผมเริ่มพอพอวงตัวเองแล้วต้องรีบกลับแล้ว ปาลู ปาลูปาลูรีบกลับนะกลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันหายตัวไปไหนมันวิ่งไปไหนของมัน ผมเอาประทัดสามเม็ดอะ จุดใส่มันทุกคนนะ หนีกระเจิงเสียงดังลั่นป่า โอเคเราต้องระมัดระวังมากขึ้น ปาลู อย่าให้ลาซูมาคนเดียวนะอย่าให้ลาซูมาในป่าคนเดียวนะ ขอดูแลนะดูแลลาซูนะโอเคไปที่ผมขอ เตรียมตัวกลับก่อน ไป ขอเก็บของกันขอเก็บเสี่ยวกันทุกคน มาลูไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืดไปพี่ไปพี่ผมปิดคลิปกลับก่อนเลยพี่ไป